สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้เป็นเทศกาลมาร์ดิกรา มาร์ดิกราเป็นเทศกาลที่จัดขึ้นในช่วงก่อนวันเข้าพรรษาของศาสนาคริสต์ ปกติจะมีการเฉลิมฉลองจัดงานในวันอังคาร ก่อนวันพุธที่มีการถือศีล ซึ่งเทศกาลนี้เป็นการเฉลิมฉลองครั้งสุดท้ายก่อนเริ่มการถือศีลในช่วงเทศกาลของคริสตศาสนา เทศกาลนี้มีการจัดขบวนพาเหรด การเต้นรำ การสวมหน้ากาก และการแจกขนมหวานหรือของขวัญต่างๆ ที่มักจะเป็นสีทอง สีม่วง และสีเขียวค่ะ ซึ่งนิยมจัดกันในหลายรัฐด้วยกัน แต่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดก็คือ รัฐลุยเซียนาค่ะ ที่เมืองนิวออร์ลีน คำว่า มาร์ดิกรา มาจากภาษาฝรั่งเศส แปลว่าวันอังคารไขมัน หรือวันอังคารที่มัน Fat Tuesday ซึ่งหมายถึงวันก่อนเริ่มการถือศีลในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า Lent ที่มิสซิสซิปปีแห่งนี้ก็มีการเฉลิมฉลองเทศกาลมาร์ดิกราเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากเป็นประเพณีที่มีรากฐานมาจากนิวออร์ลีน รัฐลุยเซียนา ซึ่งเป็นเขตเชื่อมโยง ผู้คนก็มีการโยกย้ายสื่อสารกัน ทำให้ประเพณีเหล่านี้แพร่ขยายเข้ามาในพื้นที่ค่ะ ประกอบกับชุมชนท้องถิ่นให้ความสนใจค่ะ เมืองนี้มีขบวนพาเหรดด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมมาร์ดิกราเพื่อสร้างความสนุกสนานและรวมผู้คนในชุมชนค่ะ ซึ่งถ้ามีโอกาสนะคะ คุณคิตตี้ก็จะบันทึกภาพและวิดีโอให้เพื่อนๆได้เห็นของขบวนพาเหรดในพื้นที่ค่ะ ค่ะ จะเห็นว่าคนทางใต้นี้นะคะ ทางใต้ของอเมริกาค่ะ จะมีวัฒนธรรมและการเฉลิมฉลองกันอย่างสนุกสนานบ่อยๆค่ะ และทางตอนใต้ของอเมริกานี้นะคะ มักจะมีประเพณีรื่นเริง และมาริกาก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมในหลายๆเมืองทางใต้นี้ค่ะ จะเห็นว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมเนี่ยนะคะ บ้านหลายๆหลังในหมู่บ้านของคุณคิตตี้ค่ะ เขาก็จะประดับสีสันแสงสีแบบนี้ค่ะ สีเขียว สีทอง สีม่วงเป็นหลักค่ะ ช่วงค่ำคืนที่เราออกกำลังกายค่ะ มันเพิ่มสีสันได้ดีมากเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอค่ะ แล้วพบกันอีก โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ